TOYOTA fortuner legender พร้อมระบบกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ติดตั้งตัวหน้าจอ Android ขนาด สิบสาม นิ้ว MICHIGA neo สิบสาม PLUS และระบบเดิมทั้งหมดของรถ Fortuner คันนี้ ยังสามารถทำงานร่วมกับตัวจอได้ เป็นยังไงไปดู Hi สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมแมทธิวจาก P.ONE caraudio อีกเช่นเคยเลยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับตัวรถรุ่นพิเศษนะครับ อย่างตัวรถ TOYOTA fortuner legender นะครับ ซึ่งในตัว Legender คันนี้เนี่ยเป็นเครื่องเสียงที่เป็นตัว เจ บี แอล ด้วยนะครับ ในรุ่นที่เป็น Legender แบบนี้เนี่ยก็จะมีระบบที่พิเศษมากๆ อย่างเช่น การใช้งานตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา หรือว่าตัวกล้องรอบคันที่เป็นงาน โอ อี เอ็ม จากโรงงานนะครับ ซึ่งหลาย ๆ ครั้งเนี่ยการใช้งานนะครับ การเปลี่ยนตัวจอ Android เนี่ยก็ต้องมีเรื่องของเทคนิคพิเศษ แล้วก็เรื่องของอุปกรณ์การติดตั้งพิเศษสำหรับในวันนี้เนี่ยเรามาติดตั้งตัวหน้าจอ Android ที่มีขนาดโคตรใหญ่ถึง สิบสาม นิ้วนะครับ อย่างตัว MICHIGA neo สิบสาม PLUS ซึ่งเป็นสเปค RAM แปด ROM สองห้าหก นะครับ CPU Snapdragon แล้วก็ Android 13 ที่พิเศษในงานติดตั้งในวันนี้นะครับ ก็คือเราสามารถทำให้ระบบตัวกล้องรอบคันนะครับของตัวรถ TOYOTA fortuner legender คันนี้เนี่ยทำงานร่วมกับตัวจอที่มีขนาดใหญ่ถึง สิบสาม นิ้ว อย่างตัว Neo สิบสาม Plus ตัวนี้ได้ การเข้าไฟเลี้ยวและให้ภาพกล้องขึ้น เลี้ยวขวากล้องขึ้น การเปลี่ยนมุมมองกล้องยังสามารถใช้งานได้เหมือนเดิม และเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยเราจะพามาดูนะครับเรื่องของการใช้งาน และก็ลักษณะงานติดตั้งในตัวรถ TOYOTA fortuner legender คันนี้ด้วย เดี๋ยวไปดูกันในช่วงต่อไปกันได้เลยครับสำหรับในตอนนี้นะครับ ตัวรถ TOYOTA fortuner legender นะครับ ก็ได้ติดตั้งตัวหน้าจอที่มีขนาดโคตรใหญ่เลยนะครับ เป็นตัว MICHIGA neo สิบสาม PLUS นะครับ ขนาดเนี่ย สิบสาม นิ้วนะครับ ติดตั้งแบบตรงรุ่นเลย โอ้โห โคตรใหญ่ ใหญ่จริงนะครับ เช็คในส่วนของระบบเดิมกันก่อนเลยดีกว่าครับ Legender มี control มาลัยเพิ่มเสียง ลดเสียง เลื่อนเพลงนะครับ เราใช้เลื่อน track วิทยุตัวนี้ได้ เลื่อนคลื่นนะครับ กล้องรอบคัน เลี้ยวซ้ายนะครับปึ๊บ ขึ้นอย่างนี้นะครับ ไปขวา เปิดไฟเลี้ยวขวานะครับ ขึ้นแบบนี้นะครับ กล้องมองหลังนะครับ เข้าเกียร์ถอย เฟิบกล้องรอบคันขึ้นในลักษณะนี้นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ เราสามารถกดปุ่ม สั่งการด้วยเสียงตัวนี้นะครับ เพื่อควบคุมในส่วนของตัวกล้องรอบคันได้ เช่น กดค้างนะครับ เพื่อเปลี่ยนมุมมองได้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กดหนึ่งครั้ง กลับมาหน้าเดิมแบบนี้เลยแหละครับ ระบบเดิมอยู่ครบนะครับสำหรับตัว Legender ตัวนี้นะครับ ใส่หน้าจอของ MICHIGA neo สิบสาม PLUS ไปดูฟังก์ชันการใช้งานกันหน่อยดีกว่าครับ ในเรื่องการใช้งานนะครับ การเล่นแอปต่างๆ YouTube สำหรับในตัวนี้เนี่ยเป็นหน้าจอที่เป็นสเปค RAM แปด ROM สองห้าหก นะครับ CPU Snapdragon สองจุดศูนย์ GHz ดูโหนกระแสแบบนี้ได้นะครับ เร็วไม่เร็วดูอย่างนี้เลย เลื่อนปุ๊บขึ้นปั๊บแบบนี้นะครับ อ่า ติดโฆษณา นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียง
หลังจากนั้นมีการไปแจ้งความที่โรงพักใช่ไหม ใช่ค่ะ แล้วผมก็ตบ
เลื่อนเพลงก็ใช้ในการ control อะไรตัวนี้ได้นะครับ ความชัดระดับ QLED นะครับในตัวนี้ ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ สามารถเล่นในส่วนของตัว Google Map ได้ และสำหรับในตัวนี้เนี่ยเราติดตั้งตัวไมโครโฟนเข้าไปด้วยนะครับนี่ฮะ เดี๋ยวเราลองสั่งการด้วยเสียงกันดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวโฟกัสกันนิดนึง ไปสวนจตุจักร แบบนี้เลยคือเร็วโคตรนะครับ เริ่มนำทางกันเลยนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ มีข้อมูลการเดินทางแบบนี้เลย แบ่งครึ่งจอได้นะครับ
มุ่งไปทางทิศใต้
จากการกดสี่เหลี่ยมตัวนี้เบิร์บกดตรงนี้ครับ แบ่งครึ่งจอ ครึ่งจอเป็น YouTube ครึ่งจอเป็น Google Map แบบนี้ครับโหนกระแสแบบนี้นะครับ กดเริ่มนำทางได้
มุ่งไปทางทิศใต้ไปตามซอย
ปิดเสียงของตัว Google Assistant ได้ในลักษณะนี้ด้วยนะครับ กดข้าม ขับขับรถไปนะครับ เปิดไฟซ้ายปุ๊บ เลี้ยวซ้ายภาพกล้องซ้ายขึ้น เลี้ยวขวาภาพขวาขึ้นนะครับ ในลักษณะนี้ เราสามารถเลื่อนเต็มจอได้ เล่นในส่วนของแอปอื่นๆได้นะครับ เราสามารถลงชื่อเข้าใช้ตัว Gmail แล้วก็โหลดแอปผ่าน Play Store ตัวนี้ได้ หรือว่าเราสามารถเล่นนะครับในส่วนของตัว Look ที วี คือแอปดูทีวีออนไลน์ได้นะครับ ใครอยากจะดูวิธีการใช้งานตัว Neo สิบสาม เต็มๆ กดปุ่มตัว i มุมบนขวาตรงการ์ดได้เลยนะครับ ช่อง สาม ห้า เจ็ด เก้า Mono ยี่สิบเก้า Workpoint สามารถเล่นได้นะครับ แต่จริงๆเนี่ยผมก็แนะนำให้ไปใช้ตัว True ไอ ดี หรือว่าตัว เอ เอส Play มากกว่านะครับ ตัวนี้เนี่ยระบบเสียง ดี ที เอส ห้าจุดหนึ่ง Channel นะครับ ชิปเสียง เอ เค เอ็ม เจ็ดเจ็ดสามแปด Asahi แนวเดียวกับเครื่องเสียงบ้านเลยนะครับ Equalizer เน้นย่านความถี่ต่างๆนะครับ Phase Balance นะครับ ดี ที เอส นะครับ การตั้งความถี่ต่างๆ Phantom Center นะครับ ตัว Crossover การกรองความถี่นะครับ แล้วก็ตัว Time Alignment เพื่อสร้างเวทีเสียงนะครับ ใช้งานได้ในลักษณะแบบนี้เลย และในตัวนี้เนี่ยเราทำการเดินสายแบตใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ใส่ฟิวส์กันไฟช็อตเข้าไปด้วย สุดยอดเลยนะครับสำหรับตัว MICHIGA neo สิบสาม PLUS ตัวนี้ RAM แปด ROM สองห้าหก ใช้กับตัวรถ TOYOTA fortuner legender โคตรแจ๋วเลย ครับผมซึ่งสำหรับระบบเดิมของตัวรถ TOYOTA fortuner legender คันนี้นะครับ ยังทำงานร่วมกับตัวจอ Android MICHIGA neo สิบสาม PLUS ตัวนี้ได้อย่างดีเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวกล้องรอบคัน ที่เราสามารถเปิดไฟเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา แล้วกล้องก็จะแสดงขึ้นในมุมมองทั้งซ้ายและขวา การเข้าเกียร์ถอยหลัง เพื่อดูภาพจากมุมมองด้านหลังนะครับ การที่เราสามารถกดปุ่ม voice นะครับ เพื่อเอ่อดูมุมมองกล้องมุมมองอื่นๆได้เนี่ยก็ถือว่าดีมากๆเลย และที่สำคัญเลยนะครับ คือเซ็นเซอร์ของตัวรถคันนี้นะครับที่ทำงานร่วมกับตัวกล้องรอบคันเนี่ยยังทำงานร่วมกับตัวหน้าจอ Android ตัวนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบอีกด้วย ใครมีรถ Toyota Fortuner นะครับอยากติดจอ Android ก็สามารถติดต่อมาหาทางเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจอ Android เก้า นิ้ว สิบ นิ้วทั่วไป จอ Android ที่มีมือหมุนเพื่อปรับเสียง จอ Android ที่มีขนาดใหญ่ สิบสาม นิ้วอย่างตัว Neo สิบสาม Plus ตัวนี้นะครับ โทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า ครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สี่ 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 สาม สาม เยี่ยมชมเว็บไซต์ของทางเรานะครับ ดูสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม หรือว่าเข้ามาเป็นเพื่อนของทางเรานะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับงานติดตั้ง จองคิวติดตั้ง พูดคุยเกี่ยวกับงานติดตั้ง ได้ที่ ไอ ดี Line แอท ไซน์ พี โอ เอ็น อี และสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบวิดีโอในชุดนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ที่ปุ่มสีแดงด้านล่างเลย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา P.ONE Car Audio สำหรับในวันนี้นะครับ ผมแมทธิวขอตัวลาไปก่อนกับตัวรถ Toyota Fortuner Legender ที่มีกล้องรอบคัน ติดตั้งตัวหน้าจอ Android ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดถึง สิบสาม นิ้วตัวนี้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ